สวัสดีครับเพื่อนๆผู้รักประชาธิปไตยทุกๆท่านครับ รายการดีเจเอกเคโคอมาตย์วันนี้ก็ขออยากจะเชิญชวนเพื่อนๆผู้รักประชาธิปไตยคนเสื้อแดง และผู้ที่ต้องการความเป็นธรรมทั่วโลกนะครับ เรามาร่วมกันชุมนุมเพื่อรำลึกถึงการต่อสู้ของประชาชน พี่น้องเสื้อแดงผู้ที่รักประชาธิปไตยแลกด้วยชีวิตกันนะครับผม สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ เจอกันที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ อย่าลืมนะครับ พกหัวใจประชาธิปไตยมาด้วยนะครับ
오빤 강남스타일. 강남스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 나는 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해. 그런 선어해. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 지금부터 갈 때까지 가볼까?
อยู่กลางสนามนักสู้นิรนามไม่สิ้น ของธุลีดิน จะพลิกชะตา